สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บก.เสาร์นี้อยู่กับลุงโอบากบั่นบุญเลิศนะฮะพี่วีเวียศักดิ์โพสอนและก็อาช้าง
เป็นคุณอา
สมชายมีเสร็จ
เอานะ
ดูมีความสุขมากเลยนะ
คือคนเนี่ยนะไม่ยอมรับอายุตัวเองก็เรียกคนอื่นสูงวัย
ตอนนี้ต้องบอกว่าการเมืองเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์เนี่ยถามพี่โอพี่ช้างถ้าเป็นซีรีส์ถือว่าเป็นบทจบ EP สุดท้ายยังอีกเหรอโอ้ดูเดือดมากนะ
ยัง ยัง ยัง
ยังไม่ EP สุดท้ายอีกเหรอ
ยังไม่พีคยังไม่
ยัง
อะไรเนี่ยยังไม่
พีค
ยัง
พีคอีกเหรอ
ยังไม่พีค
ยัง
โอ้แล้วเอาถามง่ายแล้วจะพีคช่วงไหนหลังซักฟอก
พลิกหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หลังซักฟอกถึงจะพีคเหรอ
นะเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นเงื่อนไขหรือโซ่ตรวน ที่จะทำให้ตัดสินใจ
<laughs> ตอนนี้ก็ตบจูบไปก่อนเหรอพี่โอครับตบจูบ
ตอนนี้ ตบจูบฉากเนี้ยเราเห็นเรื่องหนึ่งก็คือตบจูบแล้วก็เจรจา
ฉากตบจูบ
มันเป็นเกมแห่งอำนาจ
นะ เกมนั่นใช่ไหม
เกมแห่งอำนาจที่มีการต่อรองและดูนะครับ ตอนนี้ทุกคนพูดถึง4ผู้ยิ่งใหญ่
สี่ผู้ยิ่งใหญ่นะฟังพี่ช้างก่อน
จากบุรีรัมย์นิเวศ
ส่งเข้าประกวด
บุรีรัมย์นิเวศเนี่ยเพราะว่าทั้งเนวินชิดชอบนี่บุรีรัมย์พื้นฐาน
ครับ
ครับ
ตั้งแต่เกิด
ครับ
และอีกคนหนึ่งอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเรียกว่าบุรีรัมย์เพราะอยู่กรุงเทพก็จริงแต่ย้ายทะเบียนบ้านไปบุรีรัมย์
ไปอยู่ที่
ไปอยู่บ้านนั้นแหละ
ใช่
เขากระโดงอ่ะ
ไปอยู่ที่เขากระโดงที่ผิดกฎหมายเนี่ย
<laughs> ก็งั้นสองคนนั้นบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวดฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ใครส่งเข้าประกวด
สทรเป็นศูนย์รวมแห่งอำนาจ
นะ
และจัดการเพื่อลูก
มันแปลอย่างนั้นเหรอสตรแปลศูนย์รวม เอ๊ะมายังไงเนี่ย
และลูกแพทองธารชินวัตรครับ
นะ อันนี้จันทร์ส่องหล้าส่งเข้าประกวด
จันทร์ส่องหล้าครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเมืองตอนนี้ต้องบอกเป็นการเมืองสองอาณาจักร
ครับ
ทั้งสองฝ่ายต่างมี behind the scene
และต้องบอกว่าเป็นผู้กำหนดเกมทั้งจันทร์ส่องหล้าและก็
ยังมี
บุรีรัมย์
เหรอต้อง
กำหนดเกมไปถึงญัตติฝ่ายค้านด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
กำหนดเกมไปถึงกระบวนการทำงานและวิถีการทำงานของบรรดารัฐมนตรีและรัฐบาลครับ
นี่สองคนนี้จากที่
ตัวจริง
ทำงานร่วมกันนี่ตัวจริง
ตัวจริง ที่อยู่สองฝั่งนะ
ตัวจริงเลย
ไอ้หน้าฉากไม่ใช่ตัวจริง
ไอ้สโลแกนร้านไอ้เมื่อก่อนอะไรตัวจริงเรื่องปิ้งย่างเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
บาร์บีคอน
อันนั้นตัวจริงใช่ไหม
ตัวจริง
ฟังผมก็เสียงจริง
เสียงจริงอะ
เสียงจริง
และที่ผ่านมาหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยเมื่อ
ครับ
22 สิงหาคม 2566 เนี่ย
นะ
มีการเจอกันแล้วทั้งหมด 3 ครั้งแต่มีความพยายามที่จะเจอกันหลายครั้งแต่เจอกันจริง
เมื่อ
3 ครั้ง
6 ตุลาคมนะตอนนั้นก็มีความขัดแย้งกันนิดหน่อยนะ
เริ่ม
ก็เจอ
มีบาดหมางว่างั้นเถอะ
อนุทินชาญวีรกูลรองนายกและหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ
ครับ
ก็ชวนคุณเนวินเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า นะนี่เจอบ้านจันทร์ส่องหล้านะ
ครับ
6 ตุลาคมและ
เป็นการเข้าพบหลังวันเกิดครับ
ใช่
คุณทักษิณได้ให้เสื้อแจ็คเก็ต1ตัวเป็นเสื้อแบบไหนอยากรู้ ทำไมไม่ให้กางเกงขาสั้นนะ คุณเนวินน่าจะใส่มากกว่าอีก
คุณเจอคุณทักษิณคุณถามนะ
ไม่ว่าให้กางเกงขาสั้นน่าจะใส่มากกว่า
นั่นวันนั้นยังไม่มีเรื่องราวกันมาก
อ่ะ6 ตุลาก็ธรรมดาดูแล้วก็
ครับ
smooth
โอ้ยแต่ตอนนั้นน่ะมันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องคาสิโนกับการพนันแล้วนะ
ก็อันนั้นยังไม่
เป็นแล้วเหรอเป็นแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มันไปเรื่องการที่บอกว่าอันนั้นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยอ่ะก่อนนั้นเนี่ยออกมาคัดค้านคาสิโน
ประกาศแล้ว ถูก ใช่
อ๋อ
แต่หลังเจอกันเงียบ
เงียบกริบ
อ๋อมีตอนนั้นทางภูมิใจแถลง6ข้อมั้ง
ใช่6
นะ
5-6 ข้อ
ข้อ
อันนั้นลำดับที่หนึ่งและพอมาหลังปีใหม่
6 มกราคมพี่โอ
6 มกราคม
นี่ สองผู้มากบารมีทั้งทักษิณและเนวินเจอกันอีกรอบหนึ่ง มีนายกแพทองธารและคุณพินทองทา รวมอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อเลยคุณพินทองทาด้วยเหรอ
พูดคุยกันตรงนั้นและหลังจากนั้นพูดคุยกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่
ที่
อินเตอร์คอน
คุณทักษิณชินวัตรไปพูดในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยบอกมีอีแอบทางการเมือง
วันที่ 13 ธันวาคม
ครับและโฟกัสนั้นไปที่ภูมิใจไทย
ภูมิเหรอภูมิใจไทยเหรอ
ภูมิใจไทย
ไม่ใช่รวมไทยนะ
ไม่ใช่
เหรอเพราะว่า
ไม่ใช่ภูมิใจไทยครับ
ไม่วันนั้นคุณหนูอนุทินไปประชุมครม.นะ
เอาก็ใครไปเรียกมันเรียกมาแล้ว
คือ ไปเนี่ยก็ออกตอนวาระสำคัญ
ออกเหรอ
ออกตอนพรก.เรื่องด้วย
เรื่องภาษี
ภาษี
อ๋อ
นั่นแหละที่คุณทักษิณชินวัตรไม่พอใจ
อ๋อเลยเรียกอีแอบ
เรียกแอบการเมือง
ใช่และมีการหลุดประเด็นออกมาบอกว่าอย่าให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่าให้เกิดอย่าให้เกิดนะ
จำได้ไหม หลังจากนั้นมีการนัดกันอีกรอบหนึ่งตั้งแต่นู้นกลางคืนเรารู้แล้วว่ามีการนัดกันที่ซอยรางน้ำ
ครับ
รางน้ำ
ภูแมน
โรงแรมภูแมนแต่
24 กุมภา
นัดแต่ไม่อยากไปอ่ะ แต่ไม่อยากไป
<laughs> ใครไม่อยากไป
ต้องมีสักคนแหละ
คุณทักษิณไม่อยากไปก็เลยมีการปล่อยข่าวออกมาก่อนว่านัดนั้นเพื่อจะบอกว่ามีข่าวออกมาแล้วฉันไม่ไป
ออกข่าวรั่ว
อ๋อเหรอนี่คือเบื้องหลังเหรอ
เบื้องหลัง
มีอะไรไหม <laughs> มีอะไรไหม
ก็ไม่อยากไปเพราะว่าฉันไม่ออกจากถ้ำเวลาเจรจา
มันเริ่มเป็นเขาเรียกชักเขยอร์เกมชักเขยอร์
เพราะ
มีดึงมีผ่อน
พี่วี
ดึงผ่อน
รู้ใช่ไหม ภูแมนคิงพาวเวอร์เป็นที่ตั้ง ถิ่นฐานที่มั่นของพรรคภูมิใจไทย
เขาเรียกกองบัญชาการ
นั่นแหละ
กองบัญชาการหลัก
แต่วันนั้นคุณเนวินไปนะ
ไป
ไง
ไปแต่ความแตกไง
สาระสำคัญของ 24 มี 2-3 เรื่องหนึ่งก็คือวันจันทร์ก่อนประชุมครม.มีวาระตอนนั้นภูมิใจไทยอยากเสนอแก้พรบพนัน 2478 ใช่ไหมอันนั้นหนึ่งเรื่องอันที่สองวันที่ 25 กุมภาคือ DSI
ครับ
คณะกรรมการพิเศษ 22 กรรมการจะประชุมเรื่องของว่าจะเอาเรื่องของซอหัวเนี่ยจะรับไม่รับเป็นคดีพิเศษซึ่งไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองนะแต่เขาประชุมทำไมไม่รู้
แต่และมันมีอันหนึ่งและวันที่ 25 เป็นการเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลประชุม
ใช่
ก่อนใช่ไหม
ที่โอเรียนเต็ล
อ๋อมี 2-3 เรื่องเลย24เลยสำคัญไง
เลยสำคัญ
แต่24ก็ไม่เกิดนะ
เขาเรียกนัดบอร์ด
ถูกเท
ไม่รู้ใครเทใครแหละ
ไม่รู้ใครเทใครแต่พี่ช้างบอกว่าฝ่ายหนึ่งประสงค์จะไม่ไป
ใช่
ดึงเกมไว้ดึงอำนาจอยู่ที่ตัวเอง
แล้วทำไมไม่บอกว่าไม่ไปก็บอก
มันเป็นเกมที่บอกว่าไปนัดฉันนอกถ้ำได้ไงก็อยากจะคุยมาที่ถ้ำฉัน
มา
นี่ระดับ
สุดท้าย
ระดับอดีตนายกสองสมัยอ่ะ
สุดท้ายวันที่2มีนา
ครับ
นะก็จะมีการเจอกันมื้อกลางวันตอนกลางวันนะครับคุณทักษิณต้องบินจากหาดใหญ่
เอาเจอกันกลางวัน
มาครับ
วันที่2เจอกลางวันกลางคืน
เจอกันวัน
กลางวัน
เที่ยงนะคุณทักษิณต้องบินจากหาดใหญ่กลับมา
ที่จันทร์ส่องหล้าและเจอกันหลังจากวันนั้นเจอกันเนี่ยเจอกัน4คนนะ
ครับ
เขาบอกว่ามีการบ้านด้วย มีการติ๊กกันถึงขนาดบอกว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่เดินไปตามสิ่งที่
นายกอิงนะ short note มาเลย
ว้าย
short note เลยเหรอ
short note เลย
เดี๋ยวพี่ช้าง short note ใส่ iPad หรือว่า short note เป็นนี้เลย
iPad
น่าจะ iPad short note เลยนะพอดียังไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิดบ้านจันทร์ส่องหล้านะแต่ short note ว่ามี4ประเด็นคาใจ
และก่อนถึงว่า4ประเด็นคาใจเนี่ยคนที่ทำให้สังคมคลาย
ว่าจริง
ไม่ต้องมาถกเถียงว่าจริงไม่จริงคือคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลคนที่ไปร่วมด้วยหารือพูดคุยด้วยแนวนั้นว่าที่มาที่ไปของการพบกันทั้ง4ท่านนั้นคืออะไรครับ
เป็นจริงตามนั้นไหมคะว่าท่านอนุทินแล้วก็คุณเน
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ไปประจำอยู่แล้ว แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
หมายถึงท่านเนวินไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ผมก็ชวนไปเหมือนเดิม นัดกันวันหยุดพอดีอยู่กันพอดีคุยตั้งหลายเรื่องก็ไม่มีอะไรคุยลมฟ้าอากาศคุยงานบ้างขอคำแนะนำท่านบ้างในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์แต่มันก็ไม่มีคนอื่นเนาะ ใครหลุดออกมาเนี่ย โถก็ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็พูดอยู่แล้วว่า จริงๆเนี่ยถ้า เป็นไปได้ก็อยากจะไปพบกันทุกเดือน เป็นเรื่องปกติ
สี่เรื่องคาใจที่คุณนายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ list มาเลย
จดใน iPad หรือเปล่าแล้วมาเดี๋ยวปัญหาคือเขาคุยสี่คนคุณไปรู้ทำไมกัน
ไม่ต้องจดเลยแพท
คุณอนุทินยังพูดเลยรู้ได้ไงรู้ได้ไงคุณอนุทินแบบถามนักข่าว
อ้าว
3-4 ครั้งกันนะ
นี่
นี่ในนั้นมีจิ้งจกอยู่
ไม่
คุณ
คุณหนู
ต้องติดกล้องวงจรปิดแน่นอนเลย
ถ้าฟังรายการผมมาตลอดนะอะไรที่คุยกันเกินหนึ่งคนไม่มีความลับ
นอกจากว่า
เอาเดี๋
อะไร
ยวบอกก่อน
ที่เกินหนึ่งคนไม่มีความลับหลังๆเนี่ย เกิดคุยคนเดียวก็มี คุยคนเดียวเพื่อนยังรู้เลย
นี่คุณอนุทินจันทร์ส่องหล้านะบ้านผม
นี่พี่อยู่ซอยนั้นด้วยเนี่ยนะคุณติดกล้องวงจรปิดเหรอ
ผมเห็นแล้วรถใครเข้าอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะความลับทางการเมืองที่คิดว่าลับไม่มีถ้าคุณคุยเกินหนึ่งคน
ไปดูวันที่2
นะ
มีนาที่ทั้ง4ผู้มากบารมีเนี่ยเขาคุยกันและมีเรื่องคาใจอะไรบ้าง
ครับ หนึ่งแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
โอ้นี่ยาก
สีน้ำเงินทั้งสสและสวขวาง
โอ้
ใช่ไหม
ใช่
แล้วข้อสรุปคืออะไร
ข้อสรุปคือก็ต้องลอยเทงเท่งเนื่องจากว่า
เดิน
ฝ่ายแดงก็แก้เกมบอกว่าถ้าโหวตไปแพ้ตก
แพ้ตก
เพราะฉะนั้นก็เลยเลื่อน
เลื่อนเลยที่เรื่องวันก่อนนะ
ไปเลยเลื่อนไปเลย
วัน
วาระยังคาอยู่
พี่ช้างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคแกนนำคือเพื่อไทยจะเสียเหลี่ยมมากถ้าไม่คุยกันให้รู้เรื่อง
ครับ
ใช่ไหม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ประเด็นแรกนายก
แสดงว่าไอ้นี้ยังไม่มีทางออก
มัง
ยัง
โอ้โหแต่ว่ายกประเด็นขึ้นมายกโอ้โหดี
ต่อมา
สถานบันเทิงครบวงจรเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์
สถาบันเทิงครบวงจร กับพนันออนไลน์เหมือนเรื่องเดียวกันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ไอ้นี่ ใกล้เคียงกัน
ทั้งหมดเนี่ย สองเรื่องนี้คือเรื่องที่มหาดไทยจะเอาอำนาจไว้ที่ตัวเอง
ครับ
นะทั้งที่ตอนเสนอเนี่ยอำนาจหรือคนที่รักษาการทางพระราชบัญญัติอยู่ที่นายก
แต่ตอนหลังที่แก้เนี่ยเพิ่มรัฐมนตรีมหาดไทยไปแล้วนะ
ใช่
ได้ไหมแค่นี้ได้ยัง
คือตอนนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยบอกว่าเอาละเอาเหอะ ขอให้ผ่านมาแล้วไปผ่านหลักการวาระหนึ่งไปแก้วาระสองสาม
ไปแก้วาระสองกันไป
วาระสอง เพราะสถานบันเทิงครบวงจรก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาคิดว่านะใช่ไหมแต่ว่าพนัน
มี
มี
ยังมีอยู่
อยู่พี่
อยู่
ลายเส้นอะไรแบ่งกันลงตัวยัง
วีคุณอย่าบอกว่าไม่มีปัญหาถ
ฮะ
มี
้าไม่มีปัญหานะ
เขาไม่จด
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่เขียนโพยใส่ในมือสี่เรื่องหรอก
อ๋อเหรอ เขาแสดงว่ายังไม่ลงตัว
มี
พนันออนไลน์ถูกกฎหมาย
มี
ไอเนี้ย
อันเนี้ยแย่งกันชัดเจน
คือต้องบอก
มหาดไทยเสนอกฎหมายก่อนทั้งที่ต้องรอ DES
ตอนนั้นเขาให้ทั้งสองกระทรวงกับสำนักงานกฤษฎีกาไปร่างไงแต่เหมือนตอนนี้มหาดไทยเขาอยากกำหนดเกมเอง
ใช่
พี่วี
ที่พี่ชักอะ
กรณีพนันออนไลน์เนี่ยถ้าให้ DES
DS
ไปยกร่างตามนั้นหมายถึงการพนันผ่านออนไลน์เนี่ยอยู่ในอุ้งมือการดูแลของ
DES
DES
พี่
แต่มหาดไทยบอกว่าพรบการพนันน่ะมันอยู่ในอำนาจการออกใบอนุญาตของมหาดไทยครับ
ไม่ต้องแก้กฎหมายแค่แก้เป็นประกาศ
เห็นไหม
นี่พี่โอคิดว่าสุดท้ายแล้วอำนาจจะตกที่ใครพนันกันไหมพนันกันไหม
มหาดไทย ผมไม่ชอบการพนัน
อ๋อ ต้องคีย์ออนไลน์ก่อนนะ
ผมไม่ชอบการพนัน
ไอ้นี้ที่พี่ช้างบอกว่าแย่งกันมากเนื่องจากผลประโยชน์มหาศาลครับ คุณทักษิณแล้วก็รัฐมนตรีประเสริฐก็เคยพูดตัวเลขเดียวกันเลยมีเงินฝากที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเพื่อพนันออนไลน์ต้องฝากผ่านแบงก์อ่ะ3
อืม
ล้านล้านเท่ากับงบประมาณแผ่นดิน
อืม
ใช่
แล้วก็เวลาพนันกันแล้วเบ็ดเนี่ยแพ้ชนะเนี่ย500,000
อืม
ล้าน
อืม
500,000 ล้านไม่รู้ไหลออกไปหรอนะ
ใช่
โอ้โหนี่
ถ้าเก็บภาษี 20% ได้แสนล้าน
โอ้นี่เยอะมาก3 ล้านล้านนี่เยอะมากนะ
พี่วี ผมได้ยินมานะว่าถ้าเร่งพนันออนไลน์โดยเร็วแล้วให้มหาดไทยทำ
ครับ
สถานบันเทิงครบวงจรที่จะเป็นคอมเพล็กซ์และก่อให้เกิดการจ้างงานก่อให้เกิดการลงทุนเนี่ย
ไม่เกิด
ไม่เกิด
มันจะเกิดช้ามันไม่เกิดอีกไม่เกิด
แต่ผมได้ยินอย่างนี้นะ พอบอกว่ามหาดไทยจะแก้กฎหมายปั๊บเนี่ยมีคนไปเรียกพวกนี้มา
ผมก็ได้ยินนะ
ไอ้คนที่เปิดเว็บพนันมานี่มานี่
มันอยู่ในตะกร้าก่อนด้วยเนี่ย
ไม่เหลือเชื่อนะไอ้พนันออนไลน์ที่เป็นเว็บตัวนี้เป็นแสนแสนเว็บเลย
มันอยู่ในตะกร้า
ครับ
ใช่
ขนาดปิดเป็นหมื่นยังเป็นแสนยังเหลือเป็นแสนเลย
ใช่ ใช่
เรียกแค่คน100,000รายเนี่ยมานี้เนาะอ๋อนี่เริ่มเรียกกันแล้วเหรอโอ้โหนี่
พี่วีตอนนี้เห็นบอกว่ามีที่มีการดึงเข้ามาลงถังอะมี list รายชื่อประมาณ20,000
อืม
ใช่
20,000 นี้ระดับ top นะไม่ใช่ธรรมดานะ
ก็ใช่อะ
ก็
อ่า
ดิ
อย่างที่บอกคือ3 ล้านล้านนะถ้า3 ล้านล้านนี้มาเป็นเงินถูกข้างบนแล้วก็หมุนเวียนในระบบเนี่ยมันช่วยได้เยอะไหมในแง่
อ่ะ
ใช่ไม่ได้
เศรษฐกิจนะ
และก็เรื่องที่สี่
เยอะ นี่
ทรัพย์อิงสิทธิ์ที่มี
กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์
จริงๆมันมาจากเรื่องของขวางบ้านเพื่อคนไทย
เพื่อคนไทยครับ
ใช่ บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยถ้าถามว่าใช้กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ปัจจุบันได้ไหมได้แต่มันไม่เต็มรูปแบบเนื่องจากว่าเขาต้องการให้ใครครอบครองบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยสามารถเอาสิทธิ์เนี้ยไปการันตีไปค้ำแบงค์ไปทำอะไรได้เหมือน
และ พี่โอคิดว่านายกอิงอุตส่าห์ไป kickback ที่ศูนย์กลางบางซื่อแล้วเนี่ยนะ
ใช่
และมันไม่แป๊กอ่ะมันไม่ไปเขาไม่โกรธเหรอ
เราโกรธเอาดิ
แต่ตอนนี้บ้านเพื่อคนไทยนิ่งเลยนะ
นี่
ก็นี่ไง
พี่วี ได้ยินมาว่าขนาดกลางกันอย่างนั้นนะอีกฝ่ายนึงบอกว่าตั้งแต่ทำงานมาร่วมรัฐบาลมาเนี่ยไม่เคยไม่ดำเนินการตามที่ข้อตกลงไว้
อ่า
ก็ถูกไหม
ยืนยัน
อ๋อยืนยัน
อืม
ไม่เคยทำทุกอย่างไม่เคยมีปัญหาแต่อีกฝ่ายนึงบอกว่าไม่มีปัญหาได้ไงนี่ไง
ไม่ แล้ว ก็มากลางมาเลยแล้วคนนี้ไม่ได้เข้าอยู่เนี่ยแล้วมาพูดอะไรเนี่ย
แล้วไอ้ ก็อยากมีส่วนร่วมนิด พอดีเขาอันก่อนเขาไอ้ทำไอ้เปิดทำไอ้
เปิดที่ทำการพรรค
ทำบุญ
ทำบุญ แล้วนักข่าวต้องถามทุกเรื่องดิถามไปถึงยันเรื่องลุงป้อมหน่อย ว่าลุงป้อมควรอภิปรายไหมยังคอมเมนต์อีก
แล้วผู้กองว่าไง
ผู้กองว่าถ้ารักลุงป้อมจริงไม่ควรให้ลุงป้อมอภิปราย
เรื่องไหนเรื่องลุงป้อม ไม่แต่ผมมองอันนี้ผมมองต่างจากผู้กองนะผมว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่เหมาะของลุงป้อมละในการขึ้นแม้จะพูดแค่2ประโยคก็ตาม
ลุงป้อมจะลุกขึ้นไปกดไมค์
ไม่ไว้วางใจ
ปุ๊บในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ผมว่านะ
ไม่ไว้วางใจรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี
ไม่ก็ถ้าเกิดการเมืองพลิกผันเนี่ยรัฐบาลต้องเอาเสียง20เสียงลุงป้อมมาเนี่ยเป็นรัฐบาลได้นะ
อ๋อนี่คิดใหญ่นะ
เฮ้ย
ไม่
คิดใหญ่นะ
ตอนนั้นถูกขโมยไปแล้ว
<laughs> คิดใหญ่นะ
นี่คนขโมยไปแล้ว
ไม่ว่าเพราะอะไรก็ตามที่เข้าไปหารือเนี่ยก็เข้าไปเยอะไม่ใช่เฉพาะไอ้นะไม่ใช่เฉพาะภูมิใจไทย
ไม่เขาพูดแค่วันนั้น
วันนั้น
แต่ตอบภาพรวม
ตอบภาพรวม
พี่ช้างดูอย่างนี้นะถามว่าวันนั้นน่ะสำคัญไหมวันที่สอง
ครับ
พี่ช้างบอกว่าวันที่หนึ่งลง
สงขลา
นครศรีธรรมราชและไปสงขลา
และสงขลา
ตอนค่ำเลี้ยงอยู่ที่นั่นต้องบินกลับมาจันทร์ส่องหล้า
ใช่
เห็นนะ
สำคัญดิ
เสร็จแล้วกลับมาเย็นวันนั้นน่ะ คุณทักษิณต้องไป ดูการแข่งขันกอล์ฟ
อ๋อที่
ระหว่างอังกฤษกับยุโรป
ใช่ใช่ใช่
ที่โรบินวูดของเสี่ยเพ้ง
เอาไปนู่นอีกตอน
แสดงว่าเรื่องนี้นัดหมายสำคัญและเร่งด่วนที่ต้องคุยกันแล้ว
เร่งด่วนไหม
แล้วคุยกันเฉพาะ4 คนนะคนอื่นไม่เกี่ยวนะ
แล้วคุณไปรู้ทำไม
คุณไปเกี่ยวได้ไง
คุณไปเกี่ยวไงคุณก็ไม่ใช่อยู่บ้านเขา
ก็ต้องบอกว่าเป็นการ เกมที่ต้องเรียกว่าห้ำหั่นหรือว่าต่อรองกันระหว่างจันทร์ส่องหล้ากับบุรีรัมย์
หลังคุยเสร็จปุ๊บคุณทักษิณไปทำงานคุณเนวินชิดชอบกับทีมยกทีมไปพูดคุยเลี้ยงกันถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะ
เลี้ยงเอาใคร
เลี้
พรรคพวกเพื่อนคุณนั่นแหละ
ยงพรรคพวกแล้วก็สสและบอกว่า
เพื่ออะไรเพื่ออะไรฉลองอะไร
ทุกอย่างยุติแล้ว
ทุกอย่าง
ยุติ
ยุติแล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
อ๋อก็จะฉลองได้
แต่เคลียร์แบบไม่เข้าใจนะ
เคลียร์แล้ว
ไม่เข้าใจแล้วทำไมได้กล่าวว่าคุณทักษิณถึงขั้นพูดเปรยๆเลย
คือเข้าใจคนละแบบ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายห้ามตุกติกเหรอ
ใช่
เขาบอกถึงขนาดบอกว่าอย่างนี้ อยู่ได้กันเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น
อยู่เท่านั้นเลย
ใช่
อ๋อคือว่าลองเทอมแล้วแต่ไม่รู้
นี่คำพูดของเขาเขาบอกว่านี่ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยถ้าเดินกันไปแบบนี้ใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เท่าไหร่เท่านั้นเหรอ
แต่ถ้าเดินไปแล้วติดติดขัดขัดจากแนวคิดและกระบวนการทางการเมือง ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย อยู่ได้เท่าไหร่ก็อยู่
ก็เท่านั้น
เท่านั้น
แล้วคำว่าอย่าตุกติกตอนไหน
เนี่ยไอตอนเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่เคยตุกติกเลยทำไม่หมดเลยปรากฏว่าเจอโพย4 ข้อ
คุณอนุทินพูดอะไรไหมคุณอนุทิน
ผมเข้าใจว่าท่าน มีขนาดนี้ด้วยนะ
คุณไปอ่านเทปเหรอ
มีขนาดนี้บอกว่า
พี่วีเขาส่งเทปไปอัดเหรอ
ท่านทักษิณ
เทปแบบไหนคุณ
มีคนพูดบอกว่าท่านทักษิณน่ะ เป็นคนฟังทุกๆเรื่องจากหลายๆที่แล้วตัดสินใจเร็วผมไม่ใช่เป็นคนแบบนี้
อ๋อเมื่อแล้วคุณใจฟังไม่รอบด้านตัดสินใจเร็วไปแล้วคุณทักษิณสวนว่าไง
ที่เอาว่าที่พรรคภูมิใจไทยไปบอกว่ายุติจบไม่จบ
ไม่จบนะ
ไม่จบ
ไม่จบเรื่องนี้
ไม่จบ
แต่ว่าอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ย
เท่านั้น
ไม่จบมันถึงลามมาว่าด้วยเรื่องสวและคดีฟอกเงินเนี่ยมันไม่จบมัดแข้งมัดขาไว้
ซึ่ง และคดีสวเนี่ยอยู่ในหัวข้อหนึ่งของการสนทนา
ของการสนทนา
แต่ว่าไปใส่แบบนั้นได้นะไปลงเป็นนี้ไม่ได้เพราะพรรคการเมืองไม่เกี่ยวสวสิ
ไม่เกี่ยวสว
แต่สวมีผลต่อการกำหนดเกมอำนาจหลังจากนี้ทั้งสีน้ำเงินและสีแดงเป็นอย่างมากนะเบรกหน้าสวที่บอกหัวมีโพยมีอะไรนะสุดท้ายตอนนี้ก็บอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งฮะฝั่งดีไอรับเรื่องของฟอกเงินเบรกหน้าครับ